โอเคครับวันนี้เกิดความสงสัยนะครับนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ปรากฏว่า เอาขนมไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณ2ห่อห่อใหญ่นะครับ พอดีว่าเดินไปข้างนอกนะครับแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ เปิดประตูทิ้งไว้ นะครับพอเข้ามาอีกทีขนมหายนะครับไปอยู่นู่น แต่ไปดูแล้วก็ไม่ใช่นะครับมันเป็นเหมือนรอยคนฉีก ครับไปดูแล้วไม่ใช่นะครับผมก็เลยงงว่าเอ้า แล้วมันหายไปได้ยังไง นะครับทั้งที่ผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้ พยายามดูใต้โต๊ะใต้อะไรแล้วก็ไม่เจอนะครับ ก็เลย <laughs> สงสัย นะครับน่าจะเป็นสุนัขหรือเปล่านะครับที่มันเข้ามานะครับ แต่ไปดูกองนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมจำได้นะครับว่านี่มันเคยมีอยู่แล้วแปลกมากนะครับ